สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้ก็เช่นเคยนะคะ แม่วาก็จะมาอัปเดตน้องแมวที่โดนหมากัดนะคะ น้องบุญช่วย เช้ามานะคะ แม่วาก็จะมา บีบบีบนวดนวด ขาให้น้องบ้างนะคะ ทำกายภาพให้น้อง แต่ว่าแม่วาก็บีบนวดได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่า อย่าเพิ่งไปฝืนน้องนะคะ อย่าเพิ่งไปกระทบกระเทือน อะไรที่ขาน้องให้ให้เยอะนะคะ ตอนนี้เพราะว่า ขาน้องตอนนี้ก็ยังไม่หายอักเสบนะคะ ตรงบริเวณ ก้นนะคะ แถวแถวก้นนี่ จะมีการอักเสบช้ำช้ำมากๆเลยนะคะ ช้ำจนเป็นสีม่วงเลยนะคะ ถ้าเรามองผิวเผินแบบนี้ เราจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าขนเขาจะปิดบังหมดเลย แม่วาเห็นก็วันนั้นนะคะ น้องนอน น้องฉี่ ฉี่รถ ที่เปียกนะคะ เปียก เปียกบริเวณแถวแถวก้น แม่วาถึงได้เห็นนะคะ พอขนเปียกปุ๊บ เราจะมองเห็นเนื้อเลยนะคะ เนื้อเขาเป็นสีม่วงเลย เป็นสีม่วงแบบช้ำเลือดช้ำหนองเลยนะคะ แม่วาก็อืมเข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมน้องถึงมีอาการผิดปกติ คือ ระบบขับถ่ายเขา เขาจะขับถ่ายโดยที่เขาไม่รู้ตัวเองเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ขาเขาไม่มีแรง แม่วาก็เข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าคงจะปวด ปวดมากๆ มันก็เลยเหมือนลามไปถึงขานะคะ ทำให้ขาไม่มีเรี่ยวแรงที่จะยันตัวเองให้ลุกขึ้น ตอนนี้นะคะ คุณหมอก็ได้แนะนำให้แม่วานะคะ คือเราต้องใช้เวลา แล้วก็ ต้องให้น้องกินยา แล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบให้น้องนะคะ เพื่อลดการอักเสบของน้อง ถ้าแผลน้องไม่อักเสบ อาการลดบวมดีขึ้น แผลไม่ติดเชื้อ คุณหมอก็ บอกว่าอาการที่ น้องจะกลับมาเดินได้ก็มีโอกาสสูงนะคะ เพราะว่าถ้าเขารู้สึกไม่เจ็บไม่ปวด เขาก็จะพยายาม เดินเองนะคะ คุณหมอเขาบอก คุณหมอเขาเจอมาหลายเคสแล้ว ก็เราก็ต้อง ตอนนี้นะคะ เราก็ทำได้ก็คือเรา รักษาอาการนะคะ อาการอักเสบ แล้วก็อาการ ลดบวมของแผลนะคะ แผลภายนอกตอนนี้ก็ แห้งดีนะคะ แต่ว่าภายในนี้ก็คงยังมีบอบช้ำนะคะ คุณหมอบอก เนื้อ เนื้อข้างในนี่เวลาคุณหมอจับมันก็จะมีอาการเต้นถี่นะคะ แม่วาก็เช้าเช้ามาก็เอาน้องออกมานะคะ ออกมานอกกรง ก็พยายามทำความคุ้นเคยกับน้องนะคะ เมื่อก่อนแรกๆน้องมาน้องขู่น้องตบแม่วานะคะ ขู่แล้วก็จะกัดแม่วา เพราะว่าน้องเขาเป็นแมวจร ไม่ใช่แมวของแม่วานะคะ น้องเป็นแมวจร คงจะเจ็บแผลด้วย แล้วก็หวาดระแวงทุกๆอย่าง ตอนนี้น้องเริ่มไว้ใจแม่วาแล้วนะคะ ก็ให้จับให้ลูบ แม่วาก็ยังไม่ค่อยกล้าฝืนให้น้องยืนนะคะ คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเพื่อกระดูกที่เขาอาจจะมีอาการข้างในอยู่แล้ว ถ้าเราไปฝืนเขามาก เดี๋ยวมันก็จะทำให้อักเสบมากไปใหญ่เลยนะคะ คุณหมอเขาก็บอกว่าเราจะเพิ่งไปฝืนอะไรน้องเยอะนะคะ ตอนนี้ ให้อาการอักเสบน้องน้อยลงก่อน และเราก็ค่อยมาประเมินมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะคะ แม่วาก็สร้างความมั่นใจให้น้องก็เอาน้องมานอนเล่นข้างนอกกรงนะคะ แม่วาก็นั่งอยู่ใกล้ๆน้อง ดูน้องเขาก็มีความสุขนะคะ ไม่หวาดระแวงอะไร ก็ป้อนเอาอาหารให้กิน แล้วก็ป้อนยานะคะ ป้อนยาตามที่คุณหมอเขาบอก ก็ค่อนข้างจะป้อนยากนะคะ ป้อนยายากมาก เมื่อเช้าก็แจกยันห้าแถวแม่วามานะคะ น้องบุญช่วย นี่นะคะ ถ้าน้องเขามีเรี่ยวแรง เขาก็จะพยายามพยุงตัวเองขึ้นมานะคะ พยายามยัน ยัน แต่ว่าขาก็ยังไม่ได้ถีบ ถีบตัวเองขึ้นมานะคะ จะใช้ขาหน้าเอาพยุงตัวหมุน อืม แม่วาก็เอาน้องนะคะ ออกมานั่งคลายเครียดนอกกรงกับแม่วาได้ สักพักหนึ่งแม่วาก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็เอาอาหารให้น้องกินนะคะ แล้วก็ป้อนยา เสร็จสรรพอะไรแล้ว เดี๋ยวแม่วาก็ต้องพาน้องนะคะ ไปพบคุณหมอไปให้น้ำเกลือช่วยนะคะ เพราะว่าน้ำเกลือก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องมีเรี่ยวมีแรง แล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปพบคุณหมอแล้วนะคะ พาน้องไปพบคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็ตรวจอาการในช่องท้องของน้องตามปกตินะคะ แล้วก็ตรวจขานะคะว่าน้องขาน้องมีความรู้สึกไหม มีการตอบรับไหมนะคะ วันนี้ขาน้องก็มีการตอบรับดีทั้งสองข้างนะคะ เวลาคุณหมอลองจิกดูนะคะ น้อง
ดึงสองข้าง
ข้างนี้รู้สึกครับไม่
มีการตอบรับ
เมื่อ
รู้สึก
โดยการดึงขาของน้องกลับนะคะ
วานเมื่อวานไม่ยอมดึงกลับ
แต่ขาฝั่
นี้เขาเต้นแรงครับ มันกระตุกกระตุก เหมือนน่าจะมีตรงสันหลังนะครับมีเสียงกึกกึกอยู่ อยู่ใช่ไหมครับ
อาหารกินได้แต่ก็น้อย น้อย น้อยกว่าทุกวัน วันนี้ก็กินอาหารน้อยๆ มองดูเขาเหนื่อยๆวันนี้
เลยครับเหลืองแย่ดุเลย เลยช้านิดนึง
อ๋อ
พรุ่งนี้มีตัวเมียครับตัวฝั่งพรุ่งนี้ก็น่าจะ ตัวเป็นรถปวดเหลือไหมครับ
รถปวดสี
รถปวดสีขาวที่แบ่งสีอะครับ
สีขาว มีค่ะ
ว่าใช้ตัวนั้นกินได้อยู่ใช่ไหมครับ
กินได้ เช่นเคยนะคะ หลังจากที่แม่วา พาน้องบุญช่วยนะคะ หาคุณหมอเสร็จแล้วก็ ภารกิจของแม่วาก็ยังรออยู่ที่บ้านอีกเยอะนะคะ ทั้ง สามยอดกุมารนะคะ แล้วก็ พี่ๆของเขาด้วยนะคะ ก็รอแม่วาให้ทำ ธุระให้อีกเยอะนะคะ แม่วาก็ต้องรีบกลับมา พอแม่วากลับมาแล้วก็นี่นะคะ โอ้ มาให้นมนะคะ สามยอดกุมารของแม่วา ลูกเทวดานะคะ ร้องก็จองงองแงนะคะ หิวนมเลย เห็นแม่มานี่ก็ร้อง โอ้โห เหมือน เหมือนเด็ก เด็กอ่อนนะคะ ที่เขาเห็นแม่เขาก็จะร้องก็จองงองแง พอกินอิ่มแล้วก็ ออกลายซนนะคะ สามเสือ เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ก็ มีนะคะ มีคอมเมนต์มาว่า โอ้ย เด็กชาย ลูกชายของแม่วานะคะ เรียบร้อยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ มีร้อยก็เรียบนะคะ ก็ เอฟ ซี อาจจะมองเห็นช่วงเวลาที่น้องอาจจะง่วง อาจจะซึมๆ ลองดูนะคะ บทที่เขาเล่นน่ะ เอาเรื่องนะคะ ลองได้เข้าแก๊งกันได้นะคะ สุดยอดนะคะ เวลาเขาไปไหนนะคะ เขาไปแบบ ไปแบบเป็นทีมนะคะ เข้าหอกกระบะทีก็เข้าเป็นทีมนะคะ เอฟ ซี ลองนึกภาพเอานะคะ เขาจะเดินเรียงแถวกันเลยนะคะ เข้าไป ลุมกันนะคะ อยู่ในกระบะทรายนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ แม่วาขำ ขำมากเลย แม่วาก็ว่าลูกๆแม่วาไปไหนเงียบกริบเลย แม่วาก็ว่า เออ มีความรู้สึกว่าที่แรกแม่วาเห็นเขาเข้าไปในกระบะกัน แม่วาก็เลยแอบย่อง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 เข้าไปดู เข้าไปเล่นกันจนหลับอยู่ในกระบะทรายนะคะ แม่วาก็ขำนะคะ ความขำในความน่าเอ็นดูของเขานะ เขาก็จะติดกันนะคะ ตะมุตะมิไปไหนก็จะไปแบบทีมเวิร์กนะคะ แล้วมีความแสบของ คนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่วาจะเล่าให้ฟังก็คือความแสบของน้องดวงใจนะคะ น้องดวงใจเขาจะเป็นแมวที่ติดโทรศัพท์ โทรศัพท์แม่วา ถ้าเขาเห็นแม่วาเล่นโทรศัพท์ เขาจะแบบสงสัยจะชอบ ถ้าแม่วานะคะ เอาโทรศัพท์อะวางไว้โดยที่แม่วายังไม่ได้ปิดหน้าจอนะคะ มันก็จะมีแบบเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็จะรีบวิ่งไปแล้วก็ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์นะคะ แล้วไปนั่งจ้อง แล้วก็เคลียร์ ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องเขาจะชอบมากเลย แม่วาก็อยากจะบอก เอฟ ซี ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ น้องดวงใจโทรหา เอฟ ซี ท่านใดก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าน้องชอบเล่นโทรศัพท์แม่วา ถ้าแม่วาเอาวางไว้ก็ ความน่ารักของน้องดวงใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่วาก็จะมาเล่าสู่กันฟัง แม่วาก็กลัวนะคะ บางครั้งก็ไม่รู้บางทีแบบระบบหน้าจอมันยังไม่ปลดล็อกนะคะ เผื่อไปกดเอาไลน์ โทรหา เอฟ ซี เข้านะคะ เดี๋ยวท่าน เอฟ ซี ตกใจนะคะ แม่วาก็ขอแจ้งไว้ณที่นี้นะคะ เพื่อน้องดวงใจก็อยากจะคุยกับแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดูนะคะ ดูความน่ารักของน้องดวงใจ แล้วก็ ความน่ารักของสามกุมารนะคะ เวลาเขาเล่นกันก็จะมีความน่ารักให้กับ เอฟ ซี ได้ชื่นชมกันนะคะ เด็กน้อยสามชีวิตนะคะ ต่างที่มากันก็ มาโคจรนะคะ มารวมตัวกันมาเจอกันนะที่บ้านหลังนี้ มากันแบบโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ในระยะเวลาใกล้ๆกัน ก็อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะคะ ที่ทำให้ทั้งสามชีวิตเขาจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเช่าหลังเล็กๆที่แม่วาเช่าเขาอยู่ ถึงมันจะเป็นหลังไม่ใหญ่มากมายนะคะ แต่ว่า แม่วารับรู้ได้นะคะ เด็กๆก็เขามีความสุขกัน แม่วาก็ดีใจนะคะ ก็มาชมความน่ารักของ สามยอดกุมารต่อนะคะ เล่นกันสักพักหนึ่งก็เหมือนจะ เริ่มนะคะ เข้าฌานนะคะ จะปลีกวิเวกกันแล้วนะคะ น้องดวงใจก็เริ่มโอนเอ็นงกเงกแล้วนะคะ น้องดวงดีก็เริ่มโยกแล้วนะคะ หันหลังให้กันแล้วนะคะ ไม่ใช่หันหน้าเข้าหากันแล้วนะคะ น่ารักไหมคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ความน่ารักตะมุตะมิของ เด็กๆนะคะ ดูนะคะ ตาแป๋วแหววเลย ท่าน เอฟ ซี เห็นตาใสๆแบบนี้แล้วก็จะหลงรักบ้างไหมคะ ดวงใจเอ้ย หันหน้าเข้ามาสู้กล้องหน่อยลูก ตา ยิ้มหน่อยลูก ดวงใจเอ้ย ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหวาน อืม ดาวพระศุกร์ น่ารักไหมคะ เอฟ ซี เห็นแววตาใสซื่อของพวกหนูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ จ้องตาเขม็งเลยนะคะ ก็แม่วานะคะขอขอเป็นตัวแทนของเด็กๆนะคะก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ ช่วยกันนะคะสมทบค่ารักษาพยาบาลของน้อง บุญช่วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องพาน้องไปหาหมอทุกวันนะคะแล้วก็ รักษาตอนนี้เราก็ยังบอกไม่ได้ว่า หลังจากที่น้องหายจากการอักเสบแล้วกระดูกน้องก็จะมีปัญหาหรือเปล่า ถ้ากระดูกน้องมีปัญหาจริงๆก็คงต้องพาน้องไปโรงพยาบาลใหญ่นะคะก็ต้องไปปรึกษากับคุณหมอกระดูกนะคะ แม่วาก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าน้องจะ ไปในทิศทางไหนนะคะแม่วาก็ ตอนนี้ก็รักษาตามอาการเบื้องต้นให้น้องหายอักเสบไปก่อนนะคะแม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้น้องบุญช่วยน้องแมว ที่ถูกหมากัดนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งมาให้กับเด็กๆแม่วาก็ อัปเดตอาการน้องบุญช่วยให้กับทุกๆท่านพร้อมกับส่งความน่ารักของสามยอดกุมารของแม่วานะคะมาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชม ท่านใดก็ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามา มาเปิดคลิปของแม่วาดูก็ได้เห็นความน่ารักสดใสของเด็กๆก็อาจจะยิ้มได้บ้างนะคะอาจจะหายเหนื่อยได้บ้างแม่วาก็ขอ ฝากความน่ารักของเด็กๆตอบแทนนะคะผู้มีพระคุณทุกๆท่าน แม่วาก็หวังว่า คลิปความน่ารักของเด็กๆที่แม่วานำเสนอให้กับทุกๆท่านก็คงสร้างรอยยิ้มนะคะให้กับ ท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะที่ช่วยกันรับชมคลิป ขอบพระคุณค่ะ